สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกแล้วนะคะตามสัญญานะคะสำหรับหวยล่างนะคะ สูตรเด่นล่างนะคะพี่น้อง เอ่อมันช่วงนี้อาจจะเป็นวันเว้นวันเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะให้มาติดติดตาม ที่ พี่น้องขอแล้วกันเนาะ พี่น้องก็อยากได้เลขวิ่งด่วนๆว่างั้น <coughs> มันยังอีกหลายวันนะพี่น้องค่ะขอให้แบบ ทำให้มันแน่ๆใจชัวร์แล้วก็มาให้พี่น้องเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ สำหรับเลขวิ่ง ที่แล้ววิ่ง มันที่แล้วเข้าเก้าเนาะเข้าเก้าข้างบนงวดนี้ ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็มั่นใจอยู่นะสองตัว แล้วเดี๋ยวจะมาบอกพี่น้องรอนิดนึงนะคะเอาเลขเด่นไปก่อนนะพี่น้องแคปได้เลยนะอาจารย์คุยไปก็จะ เอาไว้ตรงนี้ให้พี่น้องได้แคปพี่น้องก็ขยายหน้าจอแล้วแคปได้เลยนะคะ สำหรับเลข สูตรล่างเนาะสูตรล่างสูตรล่างนี่ก็เข้าศูนย์ที่แล้วเข้าศูนย์นะ รอบนี้ก็มีศูนย์เยอะมากมีศูนย์เนาะมีศูนย์มีเก้ามีแปดเห็นไหมคะสองก็เยอะนะชอบตัวไหนก็จัดไปสำหรับตัวเด่นนะคะ หรือว่า ไม่แน่ใจอยากจะให้อาจารย์ฟันธงให้ก็คือเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี เนาะ แล้วก็เลือกเล่นแค่ห้าหางก็จะเป็นดอกจันสีแดงอย่างเงี้ย เล่นเล่นก็จัดหนักจัดเต็มแล้วก็จัดตามกำลังทรัพย์ก็คือ อ่า เลขดอกจันสีน้ำเงินนะคะ ก็พี่น้องก็ เข้ามาก็ตามนี้เนาะ แคปเบอร์นี้ไว้นะคะเบอร์โทรเนาะอยากคุยกันอยากเข้ามาเป็นสมาชิก อยากจะมาเป็นแบบสาหกเดือนหรือว่าตลอดชีพก็เข้ามาคุยกันนะคะอยากรวยอยากมีเงินอยากปลดหนี้อยากอะไรก็เข้ามานะ สำหรับเลขมัน ถือว่าผิดสักงวดหนึ่งนานๆผิดสักงวดหนึ่งก็ไม่เสียไม่เสียหลายนะถ้ามันผิดแล้วมันก็จะเข้ายาวนะ ตามนั้น พี่น้องบางท่านก็ติดตามอาจารย์มาเป็นสิบปีก็มีเนาะสิบกว่าปีก็มีตามกันมาเรื่อยๆเงียบๆยิ่ง วี ไอ พี แล้วก็รับเงียบๆช้าหน่อยก็ไม่ได้ด้วยนะบางท่านทนไม่ไหวจริงอาจารย์จะมาเมื่อไหร่พอเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยก่อนหวยออกเจ็ดวันแปดวันทวงละไม่ต้องทวงค่ะอาจารย์ก็พยายามรีบที่สุดละให้พี่น้องได้ก่อนตลอดนะคะ ไม่ต้องทวงไม่ต้องถามเพราะว่าได้ได้พร้อมกันไม่มีหลงหรอกค่ะ ถ้ามีหลงตกหล่นอ่ะใกล้หวยออกสักสามวันอันเนี้ยแน่ หลงละ มันมีหลุดมีอะไรละอันเนี้ยถามได้เลยแต่ถ้าเจ็ดวันเนี่ยรอเจ็ดวันอ่ะยังไม่มาเจ็ดเจ็ดวันหรือพอเลยไปสักเหลือห้าสี่ห้าวันสี่วันอันเนี้ยพี่น้องทักถามได้เลยเนาะอันนั้นคือพี่น้องอาจจะตกหล่นบางทีอาจารย์ไม่อยากจะให้ใครเข้ามาทักว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นบางทีพอเวลาเขากำลังส่งแล้วเนี่ยมันรันรันไปเอาคนนู้นทักมาคนนี้ทักมามันจะเปลี่ยนทันทีเอาคนทักขึ้นมาแล้วคนที่เขาจะได้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพอให้ไปก็ เอ่อ ตอนหลังๆอ่ะเขาจะให้กันกลางคืนดึกๆให้พี่น้องหลับ แล้วเขาก็จะส่งจะเป็นแบบนี้ถ้าส่งไปปุ๊บขอบคุณค่ะมันอาจารย์มันจะเป็นแบบนั้นแบบเนี้ยจะมีเรื่องช้อยเข้ามาเยอะเนาะเขาก็เลยแอดมินเขาก็เลยไม่ไม่อยากจะ ให้พี่น้องได้คุยตอนที่เขาส่งเนาะต้องเข้าใจกันนะคะ อ่ะแล้วก็ ของที่พี่น้องสั่งเนาะคุยกันหน่อยกาแฟ อ่าสั่งก็ บางท่านก็บอกว่านานบางท่านก็บอกอุ้ยถึงเร็ว มันแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันเนาะบางที่ก็ไปลำบากไปยากบางทีติดน้ำท่วมมั่งติดนู่นนี่นั่นมันแล้วแต่ไปรษณีย์เขานะคะ อันนี้อาจารย์ก็ไปเร่งเราไม่ได้บางทีทวงถามถึงไหน ถึงกำลังดำเนินการเขาก็จะบอกอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะว่าไงกาแฟพี่น้องอาจารย์จะแนะนำอย่างหนึ่งเนาะถ้าท่านใดที่ทานอยู่เนาะ ก็ <coughs> พี่น้องไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะใส่น้ำร้อนไปหน่อยเดียวแล้วก็เติมนม นมที่พร่องไขมันนะพี่น้องนมนมนมจืดเนาะนมจืดอ่ะจะเป็นงัวแดงโชคชัยอะไรก็ได้หมดเนี่ยเป็นนมจืดเนาะ <laughs> อันนี้จะว่าโฆษณาให้เขาก็เออ อย่าว่ากันไม่ใช่ไม่ได้อะไรจากเขาหรอกแต่ว่าเราทานแล้วรู้สึกว่าโอเคปลอดภัยไม่ท้องเสียไม่เป็นไม่เป็นนี่เราได้แคลเซียมด้วยอาจารย์ก็จะใส่นม เนี่ยอร่อยเพราะว่าเราชงมันมันมันจะมีรสหวานใช่ไหมคะรสหวานรสมันของมันมีอยู่แล้วนะยิ่งใส่นมไปยิ่งอร่อยพี่น้องลองดูนะที่เอาไปทานแล้วอันเนี้ยละลายไขมันแน่ๆเพราะว่ามันมีผลไม้สามสิบเอ็ดชนิด เป็นยาระบายด้วย เอ่อพวกลูกพรุนพวกอะไรต่ออะไรในนี้แหละ มะขามป้อมไทยหรืออะไรสักอย่างเป็นอะไรสิ่งที่ดีอ่ะอยู่ในเนี้ยสามสิบเอ็ดชนิด เอ่อสำหรับที่มีหน้าท้องพุงใหญ่น้ำหนักเยอะเป็นร้อยๆกิโลควรทานพี่น้องจะได้ไม่ต้องเป็นโรคข้อโรคเข่าโรคเกาต์อะไรต่อสารพัด ดูแลตัวเองไว้ก่อนแล้วก็วิตามินซีก็อย่าขาดนะวิตามินซีเนี่ยเพราะว่า <coughs> มัน มันเป็นอนุมูลอิสระ พอบางทีเราทานผลไม้อ่ะ สิบลูกหรือโลหนึ่งก็ยังไม่ได้เท่าเม็ดหนึ่งนี่นะ ห้าโลอ่ะอ่ะได้สักเม็ดหนึ่งหรือเปล่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นทานวิตามินซี เอ่อมันได้คอลลาเจนได้อะไรในร่างกายเยอะแยะไปหมด เอ่อพวกไวรัสทั้งหลายมันต่อต้านได้นะ ตามนั้นแล้วก็พี่น้องถามราคาน้ำหอมมา น้ำหอมขวดไม่ถึงพันพี่น้องจัดการได้เลยขวดไม่ถึงพันนะ เพราะว่าธรรมดาของเขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ พันเจ็ดพันแปด ถึงสองพันกว่านะแต่อันเนี้ยอาจารย์ก็ไม่ถึงพันนะหลักร้อย โทรมาถามอาจารย์ไม่จะไม่บอกในนี้พี่น้องโทรมาถามอยากได้ก็ทักเข้ามามีหลายกลิ่นค่ะสิบกว่ากลิ่นกลิ่นที่พี่น้องยี่ห้อ ไฮคลาสทั้งหลายนั่นแหละอันเดียวกันแต่ว่าเอามาเป็นนี่ของอาจารย์ก็เลย เป็นเป็นโลโก้ของอาจารย์ก็เลยจะไม่บอก ท่านใดเคยเคยทานทา พ่นยี่ห้ออะไรเคยใช้ฉีดยี่ห้ออะไรพี่น้องก็บอกมานั่นแหละแล้วก็เราก็จะส่งให้มันจะมีกลิ่นทุกกลิ่นจะแปะไว้ตรงนี้แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่แปะอันนี้อาจารย์ใช้ของอาจารย์เองจะไม่แปะ พี่น้องอยากได้กลิ่นมันหอมทนทานหอมคลาสสิกมากของผู้ชายก็จะแรงหน่อยเพราะผู้ชายบางครั้งก็ชอบมีกลิ่นตัวเนาะ ผู้หญิงจะหอมนุ่มนวล คือได้กลิ่นนี่โอ้โห หันน่ะ หอมชื่นใจอ่ะอืม แล้วก็ ถ้าท่านใดเข้ามาใหม่ก็นำเสนอเนาะอันนี้ก็เป็นกะปิกะปิหวานจากใต้พี่น้องรสชาติกลมกล่อมอร่อยจะทานกับพวก ผลไม้เปรี้ยวรสเปรี้ยวจัดกำลังดีอร่อยไม่ว่าน้ำม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานนี่ไม่ต้องไปหั่นหอมหั่นกระเทียมตรงนี้รสชาติเขาพอดีอร่อยมากๆนะแล้วก็มีอย่างไม่มีน้ำตาลเนาะอันนี้ก็ทำกับข้าวได้หมดเนาะจะทำต้มเค็มต้มอะไรก็ได้อันนี้ไม่เค็มรับประกันไม่เค็มอร่อยนะใครสนใจก็ทักมาเนาะแล้วก็ท่านใดที่ยังกล้าๆกลัวๆจะเอายังไงดีจะเข้ามาเป็นสมาชิก ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ หรือว่าจะยืนมองเขารวยก็อันนี้ ก็แล้วแต่เนาะสิ่งพวกนี้นะเราต้องชั่งใจเองแล้วก็ คิดว่าเรากล้าไหม หรือว่าเราจะไปเล่นงูงูปลาปลาหวยฝันมั่งหวย จุดธูปจุดเทียนอันนี้ก็เสี่ยงไปแต่ละงวดแต่ละงวดก็เสียดายเงินบางทีตามตัวนี้กันตัวนั้นกลัวตัวนั้นจะออกเนี่ย บานปลายไปเรื่อยๆก็เยอะไม่ใช่น้อยนะพี่น้องเยอะเพราะฉะนั้นก็ เลขของอาจารย์น่ะห้าหางห้าชุดเนี่ย เรามากกว่าเอาเราลดกว่านั้นไม่ได้พี่น้องเราก็ ถ้าลดกว่านั้นน่ะ มันก็เสี่ยงเนาะห้าหางก็บางบางท่านเขาก็ถือว่าน้อยนะบางท่านก็ ให้สิบยี่สิบหางบางทีไม่เข้าเลยก็มีเนาะเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน แล้วก็เลข อันนี้ถ้าหากพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ไม่เข้าไม่ได้เป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ดูไปตามนี้ชอบอะไรก็จัดไปเพราะพี่น้องแต่ละท่านน่ะ จะชอบเป็นสูตร อาจารย์ก็เลยไม่เอาออกนะชอบสูตรไหนก็จัดไปอันนี้คือร้อยบวกเจ็ดนะคะพี่น้อง ไปเขียนว่าร้อยเพิ่มแต้มร้อยเพิ่มแต้มมันจะมีแล้ว เนี่ย ร้อยนับต่อ อืม อันนี้ร้อยบวกเจ็ด ร้อยนับต่อมีแล้วนะ อาจารย์เขียนผิดเนาะขออภัยด้วยพี่น้องก็แคปเอานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สูตรโต๊ดถ้าใครอยากได้ก็จัดมานะคะทักมา สูตรโต๊ดอ่ะ อ่ะอันนี้ก็ สูตรบน สูตรบนก็เนี่ย ที่แล้วผิดสาม สามอันร้อยบวกเจ็ดสามท้ายบวก บนเรียงล่างบนเรียงล่างนี่เข้าเป็นสิบสิบยี่สิบงวดนะ แล้วก็เพิ่งมาผิดนะแล้วทีนี้พี่น้องก็ลองตามดูเนาะสูตรไหนที่มันผิดแล้วมันก็จะเริ่มเข้าแล้วเข้าก็เข้ายาว ทุกสูตรอะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องติดตามอาจารย์นานๆแล้วจะรู้เนาะมันจะเข้าแบบ นานมากเยอะมาก บนเรียงล่าง ก่อนหน้านั้นเข้าเห็นไหมคะ ที่แล้วผิดแค่สองสูตร สามท้ายบวก สิบเอ็ด พี่น้องก็ดูเอาเนาะ แคปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็หลักร้อย <coughs> อันนี้อันนี้ล่างเดี๋ยววิ่งรอรอนะบางทีพรุ่งนี้อาจจะได้ ก็พี่น้องก็กดติดตามไว้นะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะได้หากันเจอพี่น้องบางทีหายกันไปเป็นปีๆเอ้ยอาจารย์ไปไหนเลิกแล้วเหรอเปล่าพี่น้องนั่นแหละไม่กดไว้บางทีมันมีอะไรยุคใหม่มันเปลี่ยนเวอร์ชันกันมาเรื่อยๆมันก็ เปลี่ยนไปบางทีตามกันไม่ทันเนาะ อ่ะสรุปหลักร้อยเนาะหลักร้อยเนี่ยเล่นลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เอาเอ่อ เอาเจ็ดเอาห้าเอาศูนย์ไว้หลักร้อยที่แล้วพี่น้องได้เยอะได้หลายคนทักมาบอกว่าได้ห้า หกหนึ่งได้กันเยอะมากเนาะ อ่าก็สามตัวหน้าว่างั้นเนี่ยพี่น้องก็ดูเอานะคะ เราเอาของเราตรงอะแต่ว่าเราก็สามตัวหน้าเราเก็บไว้นั่นหน่อยสามตัวท้ายพวกเนี้ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะแล้วก็สูตร อันนี้ ชุดคัดเล่นกลับทุกครั้งนะคะที่แล้วออกสองหกเนาะที่จริงมันหกสองก็ออกกลับ พี่น้องก็กลับเอาไว้หน่อยถ้าชอบสูตรไหนชอบเลขไหน เล่นแปดก็มันก็จะมีเจ็ดหาง แปดหางหกหางประมาณนั้นก็คัดเอาพี่น้องมีเด่นอะไรก็มาคัดเอาในนี้ได้นะคะอันนี้คือชุดคัดเล่นเนาะ ก็ตามนี้ใครอยากได้กำลังวันอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้อะไรกำลังวันเข้าไม่หยุดนะเข้าตลอดใครอยากได้ก็โทรเข้ามาเนาะ อ่าอยากได้ก็อาจารย์ก็คิดไม่แพงหรอกค่ะเอาเงินทำบุญพี่น้องอยากอะไรตรงเนี้ยได้บุญหมด เพราะว่า เราเอาไปนำไปช่วยคนที่ด้อยโอกาสทั้งนั้นนะคะด้อยโอกาสกว่าเราเนาะ อ่ะอันนี้ก็แคปได้เลยแล้วก็ใครอยากได้ เข้าสมาชิก วี ไอ พี บนล่างก็ติดต่อเข้ามาสูตรโต๊ดเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกสูตรโต๊ดนี่คือ ครอบคลุมให้หมดขอให้รู้ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งคืออะไรอย่างที่แล้วเข้าเก้า เก้าให้เลขเก้าหลักร้อยเลขเก้าก็เข้าเก้าก็งวดที่แล้วออกเก้าหกสองก็ออกสามสูตร ถ้าเลือกถูกได้หมดไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนไม่มีเอ่อจะ ผิดไปแต้มอะไรไม่มีเพราะว่าครอบคลุมให้จะเบิ้ลหามตองก็ออกพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ เอ่อ ถ้าเล่นกัน เบิ้ลหามตองเอาไว้ตอนนี้เข้ามันมัน ก็ไม่รู้เป็นไงเมื่อสมัยก่อนเนาะก็จะเป็นวันเอ่อนักขัตฤกษ์หรือว่าทำวันพระวันอะไรเนี่ยก็จะออกเบิ้ลหามตองออกหาบออกหามแต่เนี้ย ไม่เว้นวันอะไรก็ มีออกตลอดออกยาวมาเลยเนี่ยแล้วหกอ่ะมีตลอดก็แปลกนะหกออกกี่งวดแล้วอ่ะพี่น้อง จะสิบงวดอยู่แล้วอ่ะเหมือนไม่ไปไหนเลยอ่ะนะอืม ไม่รู้ว่างวดนี้จะมีอีกไหมแต่ก็ อาจารย์ก็คิดตามสูตรของของตัวเองไม่ไม่ได้ไปคำนวณว่าเออเดี๋ยวมันจะนั่นจะนี่ไม่คือ เป็นหวยคำนวณพี่น้องมั่นใจก็เข้ามา คิดว่าตัวเองเอ่ออยากจะปลดหนี้ปลดทรัพย์ สินที่มันคลาคาซังที่มันเอ่อมันทำอะไรก็พลาดไปหมดมันไม่ได้อ่ะ เอ่อหนี้สินก็อยู่ดังเดิมลองเสี่ยงลองเข้ามาเป็นสมาชิกดูเผื่อว่าปีนี้ ปลายปีจะได้ปลดแอกปลดหนี้กันสักทีเนาะ ถ้าท่านใดได้โทรมาแล้วก็ได้เจออาจารย์ก็หมายความว่าดวงเราสมพงกันนะแล้วพี่น้องก็ เตรียมตัวรวยได้เลย <laughs> อาจารย์มั่นใจเพราะว่าหลายท่านที่มาเจออาจารย์แล้วก็โชคดี โชคลาภเข้ามาเนาะ ก็ไม่ต้องยืนรอเขาหรอกเขารวยเราก็รวยได้ทำไมเราต้องรอให้เขาดูเขาแล้วก็เสียดายแต่ละงวด เขาได้กันแต่เราไม่ได้ เราก็มารับสภาวะหนี้สินเท่าเดิม อืมอันนี้ก็ ก็ลองดูเนาะมันแล้วแต่ท่านเหมือนกันนะถ้าท่านอ่าแล้วแต่ดวงเหมือนกันนะคนเราเนี่ยมีหลายท่านนะ ให้เลขไปแค่ห้าหางอะท่านไปตัดออก อ่าไปดูคนนู้นคนนี้คนนั้นบอกดับคนนี้บอกดับแล้วก็เลขดับกลายเป็นเลขเด่นเอามาเล่นแล้วก็ไม่เข้าไม่ได้ก็บอกว่าดื้อรั้นเองแล้วอ่าเป็นเป็นที่ดวงว่างั้น ก็อาจารย์ก็เลยบอกว่า ลองดูลองฝืนดูฝืนดวงดวงดูเขาเลขแค่ห้าหางเล่นได้หมดกลับด้วยดูซิมันจะไปไหนเขารวยกันเราไม่รวยอยู่คนเดียวมันเป็นไปได้ยังไง คนทั้งประเทศ ติดตามอาจารย์น่ะตั้งกี่หมื่นกี่แสนคนน่ะเขารวยกันหมดแล้วเราไม่รวยอยู่คนเดียวเราต้องพิจารณาตัวเองนะเล่นไปตามนั้นน่ะเหมือนคนเอ่อ ไม่ต้องใช้สมองอ่ะคนคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกอาจารย์เนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วนะคือไว้ใจให้เราหาเลขให้เนี่ยอันเนี้ย โอเคละเขาพร้อมที่จะรวยเขาพร้อมที่จะรับทรัพย์ ก็ตามนั้นเนาะวันนี้ก็คุยกันหลายนาทีพอสมควรสิบกว่านาทีเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำเลข วิ่งมาให้ เลขวิ่ง บนล่างแล้วก็สองตัวเนาะ อาจจะงวดเนี้ยอาจจะให้เร็วหน่อยเนาะงวดที่แล้วทุกคนนะ หักปากกาเซียนกันนะหงายท้องอาจารย์ดังทั้งหลายอาจารย์เข้าไปดู <laughs> แต่ละอาจารย์ไม่มีนะศูนย์ศูนย์นะอืมไม่มีเนาะ มีแต่ ก็ไปไปเห็นเนาะ คนที่ขายลอตเตอรี่อ่ะ วิ่งแบบถือแผงวิ่งอ่ะดีใจมากอ่ะไม่มีคนซื้อเขาอ่ะศูนย์ศูนย์อ่ะ อ่าไม่มีคนซื้อเลย ถูกกันได้กันเป็นปึ้งอ่ะที่เหลือด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจเนาะ แล้วเขาก็คัดเลขจนเหลือแบบศูนย์ศูนย์เยอะมากแต่ละแผงเยอะมาก ก็ดีใจด้วยกับพี่น้องรวยไม่ได้ตั้งใจรวยไม่ได้ ตั้งตัวกันเลยเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำอะไรก็ให้สมหวังสมปรารถนาไปไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ